ผมเจียวหอยสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สำบายดี
สำบายดี
โอ้ยเป็นจะได้งวดวังหนึ่งนี่ครับพี่น้องเพิ่นกะ
งวดวันนี้เสียใจไปอย่างแห้งเลยเสียใจ
ครับ จะได้กับเป็นกำลังใจให้เจียวหอยเด้อนะครับเพราะว่า
แม่น ก็เพราะว่า
คือว่าล่ะเนาะ
คือว่าตัวเลข
ตัวเลข เพิ่นออกอยู่กรุงเทพคนบอกอยู่
แม่น อยู่บ้าน
บ้านอยู่สุรินทร์ ครับไม่ยังสิฝากถึงพี่น้อง FC บ่ครับที่เพิ่นเป็น FC เจหอยอยู่นะครับตอนนี้
ฝากถึงเด้อว่าเสียใจ น้ำอยู่ก็เพราะว่าบอกว่าถือ
ครับผมเฮาก็ให้แตก3ตัวตรงเนาะ
แม่น
นางวด583หมู่หนึ่งนี่ครับผม เลขมันคือมาออก83ครับเจคือมันคือจะมาเป็นตัวเก่าตัวหลังแท้ครับผม
เพราะว่าเลขว่าเลขตัวเก่าเนาะก็เลยบ่อยากว่าตัว
คันบอกตัวเก่าก็คือสิถึก
ถ้าบอกไปตัวเก่าก็คือสิว่า FC ก็คือสิว่าบอกตัวเก่านั่นนะ
ครับทางใดก็งวดวันที่
ก็เลยเอาเกตมาใส่ให้มันเป็น อันหา 85น่ะแม่เอาเกตใส่แต่ว่าเพิ่นก็บอกว่า3ใส่อยู่3ใส่อยู่ก็ว่ามันเลขตัวเก่าก็เลยบ่อยากมัก
ครับ นะครับจะได้พี่น้อง FC นะครับก็ยังให้กำลังใจเจหอยเก่าเด้อนะครับผมเพราะว่าเจหอยในงวดนี้นะครับสำหรับงวดวันที่16นี้ครับเจ ก็ยังสิปล่อยแนวทางคือเก่าอยู่บ่ครับความฝันของเจหอย
สิปล่อยอยู่เดี๋ยวสิไป อันเอาอยู่เอาน้ำแมนคือเก่านั่นล่ะ
เอาน้ำแม่ตะเคียนเฮาเนาะ
กับ กับน้ำพอนั่นล่ะ
ครับผมก็พอบุญมานะครับ
กับพอบุญมานั่นล่ะ
FC เฮาทุกท่านครับ
แต่ว่า เลขถูกก็ถืออยู่ได้ล่ะ
ครับเด็กถูกคนก็สร้างจุดได้ 432แต่ว่ามื้อนั้นก็ค่อนข้างจะจุดหลายเล่ม
แมน โอ้แมน
ครับถ้าเกิดว่าจุดเล่มเดียวก็น่าจะมีโศกอยู่เนาะ
จุดไหล แมนมีสูบอยู่
ครับเอาจะได้งวดหน้าต่อไปนี่จะได้ก็ค่อยตามต่อนะครับสำหรับวันที่16นี้ก็พี่น้อง FC เด้อนะครับสำหรับท่านใดที่เคยได้โศกกับเจหอยหรือท่านใดที่ผ่านเข้ามาครั้งแรกนะครับผมก็อยากให้ติดตามเจหอยไว้นะครับเพราะว่าเจหอยสถิติของเพิ่นก็เดินดีตลอดนะครับเป็นเลขความฝันเป็นเลขคนมีเส้นนะครับบ่แม่นสูตรบ่แม่นการคำนวณเด้อพี่น้องนะครับสำหรับพี่น้องท่านใดนะครับผมที่ผิดหวังในงวดวันนึงนะครับผมก็
แมนเสียใจน้ำลายๆเด้อ
ครับผม
<laughs> เสียใจ
ทางช่อง ก็บูจะสิว่าจะไดเนาะครับพี่น้อง
บ่ฮู้จักสิว่าจังใดคือกันก็อยากให้พี่น้องถือกอยู่แต่มันก็บ่ถือกเนาะ
ครับ แม่นอยู่ครับก็อยากให้พี่น้องได้โชคทุกคนแหละเนาะ
แม่นอยากให้โชคทุกคนนั่นล่ะ
ครับเจ๊หอยก็เจ็บหนักคือกัน
เจ็บหนักคือกัน
งวดนี้ จะได้ก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านเด้อนะครับเจเพิ่นก็บอกเลยงวดวันที่16นี้ขอแก้มือนะครับขอแก้มืออีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ FC ท่านใดที่ตามเจ๊หอยอยู่ให้พิมพ์คำว่ารอไว้เลยนะครับเพราะว่าเจ๊หอยเคยให้แตก3ตัวตรง583มาแล้วงวดนี้เจ๊หอยบอกว่าอันเด็กสิมาบอกกล้าเอา3ใส่ นะครับเลยเอา7 ใส่นะครับผม
ก็เพราะว่ามัน ก็เลยเอาเกล็ดใส่
ก็เลยเป็นกลายเป็นผีมามันก็เลยกลายเป็นอันนี้ไปเพราะว่าประกาศยานว่าเลขตัวเก่าเนาะเจ๊
แม่นว่าเลขตัวเก่าก็เลยบ่กล้าเอาใส่
ขัดออกมาแบบนี้นะผมก็บอกว่าบ่ว่าตาอาจารย์ใดสนักใด
แม่น
นะครับล่มมดนะครับ
แต่ว่ามันแม่นว่าเลขออกแล้วยังเว้าได้นี่
ครับ
ก็เว้าอยู่ตอนนั้นน่ะตอนที่เอาไปเอานั่นน่ะ
ครับ
ว่ามันเป็นเลข3บ่เอาก็วางสิอยู่เด้
ครับในส่งก็เป็นแต่จังของปีที่แล้วนะครับ1กันยายนนะครับโอ้ปี63เนาะ
ปี63
ปี63 1กันยายนนี่นะครับผมเป็นเลขที่เกิดประวัติศาสตร์ของตัวเลขที่ออกนะครับพี่น้องยังจำได้บ่ครับ1กันยายนปี 2563 รัฐบาลประกาศผล 99997 นะครับผมงวดนั้นนะครับพี่น้องจำได้บ่นะครับเลขล่างออก 7879 นะครับผมนะครับปีนั้นแหละครับผม9798นะครับมันเป็นเลขไฉนอยู่นะครับผมเพราะว่า3883นี่ก็ค่อนข้างจะออกหนักออกบ่อยนะครับออกไต่เทิงมา2เทียสอนภายในปีนี้
เออนั่นแหละ แม่นสองเที่ยซ้อน
ครับภายในปีนี้นะครับผมก็จะได้ค่ะยังคงเป็นนะครับอีกอย่างหนึงก็เป็นตีเลขดังน้ำเนาะเจเนาะ
แม่นติดเลขดังเพิ่น
นะครับ ตีเลขดังนี้เลขดัง
งวดนี้เพิ่นสิบ่ให้ดังดอก
472จักดังมาทางไหนพี่น้องนะครับหาสื่อก็บ่ได้อาจารย์หลายอาจารย์ก็
แม่น
ทุ่มเข้าไป472กันอย่างหนักนะครับแต่ผลสุดท้ายนะครับบ่มีจักโตที่เข้ามาเลยนะครับ
แต่เพิ่นให้หกตัวเนาะก็จับบ่เป็นแล้วแต่มันก็มีสองมีสามมีหยังมันก็จับบ่ได้คือเก่าแม่นบ่
มีความฝันเพิ่มเติมเนี่ยบ่ครับเจช่วงนี้พอเป็นการไล่ให้พี่ให้น้องบ่
บ่บ่บ่ บ่บ่ทันได้ฝันเลย
ท่านได้ฝันเนาะมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันศีลวันพระเด้เจมื้อนี้
เด้อมื้อแลงนะคะ
ครับมื้อแรกเนาะนะครับมื้อนี้เป็นวันพระน้อยบ่ครับนี่
มื้อนี้วันพระน้อย
พระน้อยนะครับผมพี่น้องเดี๋ยวรอมึงเจหอยเพิ่นเขา นะครับก่อนเด้อว่าเพิ่นสิมีนิมิตมีความฝันหยังบ่จังหวัดก่อนฝันเห็นปินนะครับผมงวดที่ออกไปหา83ฝันเห็นปินอันนี้เนาะ นะครับพอจำเพิ่นก็ยังแปลให้นะครับพอจำก็แปลให้83แล้วก็บอกอยู่พอจำเพิ่นว่า36นะครับก็จังว่านะครับเจหอยก็เลยได้หา83งวดนั้นนะครับมางวดนี้นะครับเจหอยก็ ถือว่าพลาดเลยเนาะบ่เข้า
แม่นแม่นบ่เข้าบ่เข้าเลย
100% นะครับก็ต้องแสดงความเสียใจกับ FC นำเด้อ
เสียใจกับ FC อยู่
นะครับจะได้ก็เป็นกำลังใจให้เจหอยนะครับผมเพราะว่าเจหอยเพิ่นก็อยากให้พี่น้องเฮานะครับได้โชคกันสุผู้สุท่านนะครับ
แม่น
เจหอยครับผมถ่ายทุดนะครับกับมีหยังสิฝากถึงพี่น้อง FC บ่สำหรับถ้าการบอกบุญที่ว่าอยากจะร่วมนะครับที่จะสร้าง บูรณะนะครับแม่ตะเคียนก็ยังคือเก่าอยู่บ่ครับเจ
คือเก่าอยู่แต่บ่ถือก็บ่เป็นหยัง
ตอนนี้ก็ ครับบ่ถือก็ยังร่วมได้เนาะสำหรับ FC หลายสายบุญสุผู้สุท่านนะครับบ่แม่นว่าแต่สิถูกแล้วค่อยสิร่วมนํกันนะครับการเฮ็ดบุญนะครับบ่ว่าสิถูกบ่ถูกจะได้ก็เป็นการร่วมบุญคือเก่านะครับพี่น้องก็ยังสามารถโทรเข้ามาได้เบอร์เดิมนะครับสำหรับท่านใดที่มีเบอร์โทรเจหอยอยู่แล้วนะครับตอนนี้ยังมีคนโทรเข้ามาเรื่อยๆอยู่บ่ครับเจ
จ้าจ้า จ้า มีอยู่จ้ะมีหลายอยู่หมู่บ้านโทรมาให้กำลังใจหลายอยู่
มีคนโทรเข้ามาให้กำลังใจ นะครับสำหรับ FC เจหอยนะครับ
เพิ่นก็บอกว่าบ่ต้องเสียใจเพิ่นก็ว่าเสียใจอยู่ก็เลยว่าอัน FC บ่ถือนำก็เลยเสียใจแฮงก็เลยว่าจั่งซี้
ครับก็จังว่าแหละเนาะบ่ว่าแต่ทางไหนทางช่องเฮาก็จังเป็นแนวทางก็
แม่น
โอ้ยแอดมินก็เจ็บหนักคือกันครับพี่น้องครับวันหนึงครับผมนะครับเบาหย่นเบาเวอร์เพื่อนแล้วครับเมื่อกี้บ่เป็นหยังครับจะได้กะสายเลือดนักสู้เนาะเจเนาะ
แม่นแม่น
นะครับสายเลือดนักสู้นะครับสายเลือดนักสู้นะครับ
มันต้องมีอีกสักวัน
ครับสิเป็นมือของเฮา
แม่นสิเป็นมือของเฮา
ครับวันพระก็เขาว่าบ่มีคนเดียวมันตั้งเทียมันก็
แม่น
มีวันพระหน่อยพระใหญ่ดีเนาะ
มันก็เข้ามาสามงวดแล้วเนาะงวดที่สี่เลยก็เลยบ่เข้าอีก
นะครับ ครับ ครับผมจังใดก็จังคอยว่ากันอีกเนาะสำหรับวันนี้ให้พี่น้องเฮาพิมพ์รอไปเลยแต่พิธีกรรมพิธีการสิมีการทำขอหรือบ่ใด
แม่น อย่าว่าสิบ่ให้คำขอแต่สิบ่ให้หลายโตสิบอกเพิ่น
ครับงวดนี้สิบ่ให้หลายโตเลย
บ่บ่บ่
เอาโตเน้นเอาโตจังให้เลย
เดี๋ยวโตแบบว่าคือว่าบ่ให้เพิ่นบอกมาบอกหลายโตจังซี่
ก็
งวดวันหนึ่งลูกหลานบ่ฮู้เนาะจักสิจับตัวใดใส่ตัวใดบ่ฮู้
เพิ่นให้ถือโตอยู่แต่ลูกหลานจับให้บ่ได้
จับให้บ่ได้
มี3มี8แต่ว่าเฮาจับให้บ่ได้ก็คือว่า8กับ3ย่านวานมาดุมาได้จังซี่เนาะ
เออแม่น
โอ้ยเสียดายนะครับผมพี่น้องนะครับ FC ทุกท่านนะครับ
บอกว่าอ่านอยู่เพิ่นบอกว่าเด็กโตเก่าโตเก่าอยู่
ในเล่านิมิตเขามานั่น
แม่นก็ว่าโตเก่าโตเก่ามันสิหยังมันสิเป็น58ตามบ่ก็ว่าอยู่ว่ากับแม่ขาวอยู่แม่ขาวเพิ่นว่าอุ้ยเพิ่นว่ามันบ่ออกก็ว่าโตเก่าก็เลยว่าโอ้โตเก่าเอาเก็ดใส่ก็ได้ก็เลยว่าเก็ด58ไป
ก็เลยกลายเป็นที่มาเนาะ
แม่นแม่น
ที่มาที่ว่าเดี๋ยวเอาตัวนี้ขึ้นมา
แม่นแล้วเพิ่นไม่ขึ้น
โอ้ยคำว่าสั่งก็ใส่8ใส่3เข้าไปพี่น้องก็จะได้โชคอีก จะได้ก็ยังคงเป็นแนวทางเด้อพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับสำหรับท่านใดเข้ามาครั้งแรกก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำครับผมเจ๊หอยครับผมมีหยังสิทิ้งท้ายฝากถึงพี่น้อง FC ที่ไปติดตามเจ๊หอยอยู่บ่ครับผม
สวัสดี FC ขอบคุณเด้อที่อันเป็นกำลังใจให้
ครับนะครับเจ๊หอยแล้วก็เว้าบ่ค่อยเก่งปานใดเด้อพี่น้อง
เก่งดอก
จะได้ละคือว่าแล้วเนาะสำหรับท่านใดที่เป็น FC ของเจ๊หอยอยู่ก็สามารถติดตามได้นะครับถึงว่างวดนี้เฮาสิบ่เข้าเฮาหลุด 100% แต่งวดหน้านะครับก็ยังอาจจะเป็นของเฮาอยู่นะครับจะได้ทั้งช่องและก็เจ๊หอยก็ยังคงเป็นแนวทางนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อก่อนที่เขามารับชมทุกครั้งนะครับที่เฮาได้นำเสนอไปนะครับโอนกใส่วิจารณญาณในการรับชมนะครับขอบคุณเจ๊หอยหลายๆครับผมที่ได้มาให้แนวทางและแบ่งปันนะครับนัดเนาะครับผมสวัสดีครับ
ทุกๆคนนะคะ
ครับผม
โชคหมานนะคะงวดหน้า
ครับนัดกันเด้องวดนี้นะครับเดี๋ยวสิติดตามในทางช่องไว้เด้อครับว่าเจ๊หอยสิปล่อยมือใดนะครับครับขอบคุณเจ๊หอยหลายๆครับสวัสดีครับผมสวัสดีรอบสองครับ
ย้อนตะขออันนี้แหละค่ะกับบ่ตีเพิ่นเนาะแต่ว่ามันมีคุณค่าเนาะค่ะกันผู้ใดศรัทธากะ ลองสั่งเบิ่งแล้วก็ลองเอามาใส่เบิ่งว่ามันเฮาสิถือเลขบ่ค่ะ
เบอร์โทรหน้าจอเนี่ยเนาะ
อ่ะเบอร์โทรก็อยู่หน้าจอเพิ่นนะค่ะเด้อ
ดีดีครับดีดี
ดีอีหลีนะค่ะ เพราะว่าหยังเห็นบ่นี่หากับมาเห็นบ่งวดบางยานี่ศูนย์กับมานี่เห็นบ่แต่ว่าบ่มักศูนย์ค่ะ แม่นอยู่ในกระเป๋าตลอดเนี่ยค่ะ เงินกับบ่ขาดกระเป๋าเด้อค่ะเด้อเพราะมันสิขาดมันกับเกี่ยวมากคือเก่าค่ะนั่นตะขอสร้างอันนี้ค่ะ
ที่ขาดในกระเกียวมันก็
เกี่ยวมากคือเก่าค่ะบ่แม่นเกี่ยวสร้างได้จังเดียวเกี่ยวเงินมาใส่กระเป๋าเฮาก็ได้ค่ะจ้า
ครับ
ลองเบิ่งนะคะเด้อมักก็ซื้อมาค่ะ ลองเสียงโชคลองเบิ่ง
เบอร์โทรหน้าจอเนาะ
นี่นะคะเบอร์โทรหน้าจอนะคะเด้อผู้ขายก็รอรอเด้อเจ้าค่ะ
น่าน สาธุสาธุ
ผู้ขายก็รอรอเห็นคนรอบ่ได้ยังจินดาก็เลยได้สั่งเพิ่นนะคะไว้เอามาไว้ในกระเป๋าค่ะพี่โตก็ถือเลขค่ะ